เอาละครับตอนนี้เราจะทำการเดินทางออกจากบ้านเปิ่งเครื่องแห่งนี้นะครับไปที่ไหนต่อครับพี่
อ๋อเดี๋ยวเราไปแวะชมที่หมู่บ้านเลตังคูหน่อยนะครับ
เลตองคุ
ครับ
เดินทางไปไกลไหมคะ
ก็ระยะทางบกประมาณ12 กิโลเมตร
12 กิโลเมตร
12กิโล
ครับทางเขานะ
ใช้ ระยะเวลาประมาณ
เดินทางก็เดินรถโฟร์วินได้นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
1 ชั่วโมง12
ชั่วโมงนึง
อันนี้
กิโล1ชั่วโมงเลยฮะ
ครับผม
โอ้โหแสดงว่าทางไปนี่ต้องคดเคี้ยวแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ทางข้าง
เกริ่นกันไว้ว่าวันนี้จะมีการเดินทางที่แสนจะ adventure จะจริงอย่างที่บอกหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองตามนพกับแฟรี่เขาไปดูค่ะ อ้าว แค่เริ่มต้น ไหวกันไหมล่ะคะเนี่ย
อย่างที่บอกนะคะว่าการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยเส้นทางค่อนข้างลำบากค่ะ
สมบุกสมบันครับ
<laughs> เพราะฉะนั้น
แล้วก็ทางเส้นทางหน้านี้ค่อนข้างจะมีค่อนข้างเลนเยอะครับเราก็ต้องมีการช่วยทำทางนะครับให้ทางเนี่ยสามารถสัญจรไปได้นั่นเองครับก็คือต้องนำหินเนี่ยไปรองนั่นเองครับ
หมู่บ้านเลตองคุที่เราจะเข้าไปค้นหากันนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ทั้งกะเหรี่ยงสกอร์หรือว่าปกากยอ และกะเหรี่ยงโป มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่และความเชื่อ แตกต่างจากสังคมภายนอก เป็นลักษณะเฉพาะของตนเองที่บริสุทธิ์ ปราศจากการแต่งเติมของอารยธรรม ความเจริญจากนอกชุมชน คนที่นี่มีความศรัทธาในผู้ทรงศีลที่เรียกกันว่าฤาษีค่ะ
เหนื่อยเหลือเกินครับร้อนเหมือนกันเนาะ
มันเหนื่อยตอนที่นั่งรถมาหรือเปล่า
แต่ว่าก็สนุกดีนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเหนื่อยแต่สนุกค่ะแต่ว่าพูดถึงมาถึงที่เรตองคุแล้วก็อยากจะรู้ความหมายค่ะว่าเอ๊ะแล้วคำว่าเรตองคุจริงๆแล้วมันมาจากอะไรคะ
คือเลตองคูนี่ตามที่เราได้ข้อมูลจากผู้นำบ้านเขานะ
ครับ
เพราะว่าหมู่บ้านที่อยู่เหนือน้ำตก
อืม
นะฮะบอกว่าน้ำตกท้ายบ้านจะเป็นน้ำตกนะเราไปเที่ยวชมได้อันนี้แล้วหมู่บ้านเขาอยู่เหนือกว่าเขาเรียกว่าเลตองคุเป็นภาษาของเขา
อ๋อ อ๋อ ครับผม
นะฮะหมู่บ้านอยู่เหนือน้ำตก <laughs> หรืออยู่บนน้ำตกอย่างเงี้ย
อืม
ก็ <laughs> ได้เหมือนกัน
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับแหมมา จากนี้กว่าจะมาถึงนะฮะที่เลตองคูได้แต่เปิ่งเคลิ่งล่ะครับเปิ่งเคลิ่งแปลว่าอะไรครับ
ครับ ครับ เปิ่งเคลิ่งตามท้องถิ่นที่พี่ศึกษามาเขาว่าเป็นหมู่บ้านอยู่ในแบบอ่างท้องเรือมันอยู่ในแอ่งเนี้ย
อืม
เป็นภูเขาล้อมรอบหน้าผาล้อมรอบหมดใช่ไหม
ครับ
ที่เราไปเห็นเขาอยู่
อ๋อ
มันเป็นเหมือนกับท้องเรือ
คล้ายๆท้องเรือแบบนี้
อย่างนั้นเขาก็เลยเปิ่งเคลิ่ง
แล้วอย่างที่เลตองคุเนี่ยเขามีความเป็นอยู่ยังไงบ้างคะ
ความเป็นอยู่ของชาวกะเหรี่ยงฤาษีเนี่ยเขาอยู่แบบดั้งเดิมมากนะ คือเขาก็อยู่แบ่งกันการเป็นอยู่เนี่ยหลายแบบ แบบหนึ่งก็อาจจะกินเจ บางคนก็นับถือทางฤาษีหรือไปรับ กฎระเบียบมาจะกินเจ3 ปี 5 ปีก็มีนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แบบดั้งเดิมก็ไม่กินสัตว์เลี้ยง ไม่กิน สัตว์ป่าอะไรเงี้ยคือนับถือผีอย่างเงี้ยนะ ที่เราจะเห็นสัญลักษณ์คือใครบ้านไหนกินเจไม่กินเจเขาจะมีป้ายบอกเลยนะ
แฟรี่เห็นด้านในเขามีทอผ้าด้วย
อ๋อใช่
บ้านหลังนี้น่ารักมากนะคะเห็นเขามีผ้าเป็นเสื้อของชาวเลตองคุต้องเป็นแบบนี้ป่ะคะ
เหรอ ใช่ใช่
ถูกไหมคะเห็นเขาใส่กันอยู่
ใช่ใช่
สวยมากสวยมากอันนี้คือสัญลักษณ์เลยของชาวเลตองคุนะคะ
ใช่
ทักทายเจ้าบ้านแล้ว คราวนี้ถึงเวลาไปที่อาสมของฤาษีแล้วค่ะ
ที่จุดเรายืนตรงนี้นะครับก็เป็นอาสมของฤาษีที่สำคัญครับก็คือเขาจะมีเรื่องของความเคร่งในกฎระเบียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวจุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่แฟรี่นะครับไม่สามารถเดินเข้าไปด้านในได้
ใช่
หรือว่าผู้หญิงคนอื่นๆก็ไม่สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ พระฤาษีมีชื่อไหมครับ
ครับ นุเจ
นุเจ
อ๋อชื่อนุเจชื่อนุเจครับครับครับ
องค์ที่ 9นี่เองนะครับ อยากถามถึงความสำคัญครับขององค์ฤาษีกับชาวบ้านที่อยู่ที่แลตงคู่แห่งนี้ครับ
อ๋อครับองค์ฤาษีก็เหมือนตัวแทนของพระเหมือนกันเพราะว่าเขานับถือพุทธศาสนาเราเหมือนกันแต่ที่นี่จะไม่มีวัด
นอกจากนี้ที่เห็นแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของหัตถกรรมนะฮะ
อันนี้เครื่องจักสานของหมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษีเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตะละกูหรือว่าหัตถกรรมฝีมือพระเจ้า
นี่ฮะหมวกก็จะมี
มันนี่หมวกของผู้ชาย
หมวกของผู้ชายนะครับแล้วก็สังเกตว่าผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีการมัด
นี่ฝีมือ มวยผม
มวยผมไว้ด้านหน้า
ไม่จุกนะจุกนะ
ผมนะฮะก็จะต้องอยู่ด้านในอย่างนี้ก็คือต้องมีการทำหมวกที่รับกับหมวกของผมนั่นเองนะฮะ
ใช่ ใช่ มันจะมีความยาวเห็นไหม แต่ภูมิปัญญา
นี่คือหมวกครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีผ้ายางหรือเสื้อกันฝน <laughs> ใช่ไหมภูมิปัญญาเขาก็คิดขึ้นมามันก็โอเคนะเดินทางแล้วมันหลังเราไม่เปียกหัวไม่เปียก
และใกล้ๆนะครับกับอาสมของฤาษีนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะฮะได้ลองมาเที่ยวที่นี่นะครับก็จะได้มาเจอกับงาช้างที่นี่ครับเป็นงาช้างที่สวยมากมีความพิเศษยังไงครับ
ตรงนี้งาช้างนี่เป็นสัญลักษณ์ขององค์ฤาษีเขานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างว่างั้นนะคือถ้าใครได้มาเรียนตรงคูก็ต้องเข้ามากราบไหว้ได้
ถึงแม้ว่าการมาบ้านเลตองคูจะยากไปสักนิด แต่เมื่อมาสัมผัสกับผู้คนที่นี่แล้วทำให้รู้ว่าคุ้มค่าในการมาเยือนจริงๆ เพราะความบริสุทธิ์และความเป็นธรรมชาติที่พวกเขายังคงรักษาไว้ เป็นเสน่ห์ให้การมาในครั้งนี้น่าจดจำจริงๆค่ะ เที่ยวกันจนหมดวัน คืนนี้ขอนอนเอาแรงกันซะหน่อย มีกิจกรรมสนุกๆรออยู่อีกเพียบค่ะ
เอาละครับ วันนี้เช้าวันใหม่มาถึงแล้วกิจกรรมวันนี้คืออะไรครับ
ครับ อ๋อวันนี้เราจะมีโปรแกรมเดินไปชมน้ำตกปีตุโกนะฮะ
โอ้แค่ชื่อก็ฟังดูเหมือนว่าจะต้องเข้าไปลึกแสนลึกค่ะ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ยินชื่อของน้ำตกปีตุโกเท่าไหร่เลย
ครับ ใช่ใช่เป็นน้ำตกเพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะคือยังไม่มีที่รู้จักมากมาย
ครับ
อ
นะคือวันนี้เราก็จะไปเปิดฤดูการท่องเที่ยวในฤดูฝนนี้เลยนะฮะ
ืม
อ๋อ
อ๋อค่ะ อย่างนี้เดินเข้าไปไกลไหมคะ
การเดินทางก็อยู่ประมาณ3 ชั่วโมงนะ อ่าฮะ
หมายถึงเดินไปอย่างเดียว
ใช่ใช่
3 ชั่วโมงระยะทางประมาณครับ
ผมว่าถ้า10 กิโลได้
ว้าว
10 กิโล นี่แต่ว่าดูจากการแต่งตัว แสดงว่าเขาต้องมีการเตรียมตัวเข้าไป จริงๆเราต้องแต่งตัวยังไงให้ถูกต้องคะแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ถูกต้อง ครับ คือโอเคอย่างนี้นะฮะรองเท้าโอ้ดีมากเลยแล้วก็มีถุงกันทากบ้างเพราะว่าเราเดินลุยน้ำนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
น้ำลำธารเล็กๆอาจจะมีทากบ้างหน้าฝน
อ๋อ ครับ
นะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อม <laughs> พร้อมให้คุณนพ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ดูหน้าตาไม่พร้อมเลยอ่ะ
ลุย
ลุย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยต้องมาแวะพักผ่อนเอาแรงกันนิดนึงทานข้าวกันด้วย
ใช่แล้วนะครับก็มีอาหารนะครับพื้นๆแต่ว่าพอทานเข้าไปแล้วเหมือนเป็นอาหารที่สุดยอดที่สุดในชีวิตเลยครับแล้วจากจุดนี้ไปเนี่ยครับเราสามารถมองเห็นจุดหมายปลายทางของเราไหมครับ
เดี๋ยวก็จะเห็นน้ำตกปีตุกโก
เห็นแล้วเหรอคะ
นิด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 เดี๋ยว
รีบ
มันแทบจะไม่เห็นเลยค่ะ
เหนื่อยจริง
สุดยอด เหนื่อยสุดๆ
โอ้ยถึงสักทีครับ หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยเห็นแล้วหายเหนื่อยจริงๆครับโหสวยมากๆครับ
สุดยอดค่ะ สวยทั้งน้ำตกปิตุโก แล้วก็สวยทั้งวิวด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วแต่ว่าจุดนี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่จุดสูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
จุดสูงสุดโอ้นู่นนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ด้านหลังเลยครับ แต่ต้องใช้เวลาเป็นวันครับกว่าจะถึงอีกโอ้โห
ครับอันนี้
ค่ะ
สวยมาก
คือเรามาอยู่แค่จุดชมวิวนะฮะ
ๆครับ เหนื่อย
พูดถึงมาถึงขนาดนี้แล้วได้เห็นความสวยงามแล้วแต่ยัง
ครับ
ครับ
ไม่ทราบเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งชื่อว่าปิตุโกด้วย
ปิตุโกเขาตั้งชื่อตามลำน้ำเนี่ยคือคนที่อยู่ดั้งเดิมนี่เป็นกะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยงเขาชื่อปิตุ
ปิตุ
อ๋อลำน้ำปิตุก็เรียกว่ามีน้ำตกเขาเรียกน้ำตกปิตุปิตุโกคือ
อ๋อ โต
สายน้ำตกนั่นแหละ
อ๋อก็เป็นชื่อของน้ำตกนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งใช่ไหมครับที่ว่าสวย
ครับ
แล้วก็สูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ครับครับ
มองจากตรงนี้ไปเนี่ยสวยงามมากๆเลยโอ้โหมาตรงนี้แล้วคุ้มครับหายเหนื่อย
ครับ
หายเหนื่อยจริงๆค่ะ
นะครับและสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่านอกจากความสวยงามเราถ่ายภาพออกไปแล้วความประทับใจที่เราได้ไปนั้นนำกลับไปอย่างเดียวนะฮะขยะอะไรต่างๆนั้นต้องรีบเก็บใส่กระเป๋ากลับไปด้วยให้ธรรมชาติที่นี่เขาอยู่อย่างสวยงามอย่าเอาขยะที่คุณนะครับนำมาทำลายธรรมชาติที่นี่ดีกว่าครับ
สุดยอด ใช่ค่ะให้นักท่องเที่ยวรุ่นอื่นๆนั้นเขาได้เห็นความสวยงามเหมือนที่เราเห็นแล้วกันนะ
ใช่ฮะ
ใช่แล้วให้ถึงลูกถึงหลานของเรานั่นเอง
คะ
และทริปนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับที่มาที่อุ้มผางแห่งนี้เหนื่อยแต่ว่าสวยสุดยอดจริงๆครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังได้มาเห็นถึงความน่ารักของชาวกะเหรี่ยงลูกโพอีกด้วย
แล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆที่เปิ่งเคลิ่งนั่นเองครับ
ยังไม่พอค่ะก็ยังได้ไปเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวเลตองคูอีกด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็ธรรมชาติสวยๆที่นี่นะครับนะฮะที่กุยเลอตอรวมถึงความสวยงามของน้ำตกปิตุโกอีกด้วยครับ
โอ้โหต้องถือได้ว่าครบถ้วนจริงๆนะคะทริปนี้ทำให้แฟรี่รู้สึกอิ่มเอิบสุดๆอิ่มท้องเลยล่ะค่ะอิ่มทั้งโอโซนอิ่มทั้งธรรมชาติ
ใช่แล้วละครับเห็นอย่างนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่ยาวไกลหรือว่าจะเป็นภาษาก็แล้วแต่นั่นไม่เป็นอุปสรรคให้เรามาท่องเที่ยวที่นี่นั่นเองนะครับ
เพราะว่าขอแค่เพียงเรามีใจรักในการท่องเที่ยวไม่ว่าที่ไหนที่สวยงามของประเทศไทยเราก็สามารถลุยไปได้ค่ะ
เอาละครับเห็นไหมครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายแนะนำกันเข้ามาได้นะครับที่ทั่วถิ่น @gmail.com นะครับ
หรือที่ตู้ปน11ปนฟเสนานิคมกรุงเทพ10902 ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับโอ้โห ต้องลาแล้วนะครับปิตุโกสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ปิตุโกบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ขอบคุณโอโซนค่ะ
สุดยอดมาก
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย